ผู้มีปัญญาจึงจะรู้ได้ ซึ่งเป็นกลิ่นที่หอมเลิศประเสริฐยิ่งนักของโลกุตตรธรรม ในศาสตร์พระราชาแท้ๆนี้ ผู้ที่ยังมีจิตอยู่ในภูมิโลกียะ ยังไม่มีภูมิโลกุตระ ก็จะนึกไม่ออก จะมีอจินไตยว่าเป็นคนจน แล้วจะสุขสำราญเบิกบานใจกันได้ไง จะเข้าใจยังไม่ได้ นึกยังไม่ออก จนแล้วจะเอาอะไรได้ยังไง จะมีอะไรมาทำให้สุข มันจะจริงหรือ จนแล้วจะสุข ไม่มีสมบัติพัสถานมากมายเลย แล้วจะเอาอะไรมาสุข จนแล้วสุขจริงเหรอ ก็ต้องตอบกันว่า ถ้าไม่จริง พระพุทธเจ้าก็โกหกสิ ก็พระพุทธองค์ทรงทิ้งสมบัติมาจริงๆใช่ไหม พระองค์มาจนใช่ไหม พระองค์ทรงมามักน้อยใช่ไหม เพราะพระพุทธเจ้าทรงพามากล้าจน หรือมักน้อย อัปปิชะ มีใจพอ หรือจนก็พอ สันโดษ สันตุถิ มิใช่หรือ ที่เราบูชาเคารพพระองค์ท่าน เราเคารพในความมักมาก มหปิชะ เช่นนั้นหรือ ความมักน้อย ความกล้าจนต่างหาก ที่เราเห็นว่าดี ประเสริฐแท้ ด้วยปัญญาอันยิ่ง ชัดไหมว่าปัญญาเป็นความฉลาดแตกต่าง เฉโก ข้อ 383 เราเกิดปัญญาจากทิฏฐินี้แล้วปฏิบัติเห็นผล เรารู้ได้เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราเชื่อว่าอย่างที่เรานำปฏิบัติจนเกิดผลนี่แหละว่าถูกและจริง นำคำสอนที่เราเชื่อแบบนี้แบบนี้ มาทำได้สำเร็จจนเป็นกลุ่มชุมชนสังคมหมู่บ้านที่มีสัมมาอาชีพเลี้ยงตนเองได้จริง มีจริง มีสัมมากัมมันตะ อันเป็นการงานที่ไม่มีโทสะต่อตนต่อผู้อื่น สร้างปัจจัยสำคัญของชีวิต ปัจจัยสี่เป็นต้น เลี้ยงตนได้ก่อนอื่น จากพื้นภูมิแผ่นดินแผ่นน้ำในส่วนตน พึ่งตนเองรอดไม่เบียดเบียนใคร ซ้ำมีเพียงพอได้เผื่อแผ่แจกจ่าย เกื้อกูลคนภายนอกได้ด้วย และเป็นการสะพัดเพื่อผู้อื่น ชนิดที่พยายามขาดทุนให้ผู้อื่นได้จริง ตามที่ประพฤติกันอยู่ มิได้แสวงหากำไรเลยอย่างจริงจัง จริงใจ จริงกาย จริงทรัพย์ เท่าที่เรามีได้ เป็นได้ ให้เห็นอยู่แท้ เราค่อยๆก่อร่างสร้างตัวไป ตามประสาของระบบบุญนิยม เท่าที่เราสามารถจะพึงทำได้ในกาลสมัยนี้ และตามบารมีของเรา ไม่ตะกละตะกลาม ไม่ผลีผลาม ทำประโยชน์ตน ทำประโยชน์ท่านไปตามอัตภาพ อย่างระมัดระวัง อย่างเจียมตัว แต่ก็เห็นความเจริญก้าวหน้าของระบบบุญนิยมได้ตามที่มีจริงเป็นจริง ข้อ 384 เราเกิดภาวะจริงจากรู้แบบนี้แล้วปฏิบัติตามนี้ เมื่อมีภาวะที่ปรากฏเป็นชิ้นเป็นอัน มีหลักมีฐานยืนยันแท้จริงอยู่โต้งโต้งปานนี้ ปรากฏการณ์ที่มีทนโทษอยู่นี้ ก็ต้องเป็นของจริงแน่ เพราะเรารู้ดีในสภาวะจริงของเราว่า เราสบายสบายจริงๆ เราเป็นสุขสำราญเบิกบานใจแท้ เราไม่ได้ฝืนข่มอดเอาทนเอา หรือเสแสร้งแต่อย่างใด จะรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริงว่า จริงแน่หรือไม่แน่ ก็ต้องมาสัมผัส คบคุ้นของจริงที่เป็นที่มีอยู่ ณ บัดปัจจุบันนี้ หรือยิ่งจะเรียนรู้ให้สัมมาทิฏฐิ แล้วปฏิบัติให้บรรลุสัมมาอาริยผล กันดูเองได้ ก็ยิ่งจะรู้ได้ด้วยตนเองว่าจริงแน่หรือไม่แน่ ความเป็นคนจนมหัศจรรย์อันแสนประเสริฐ ซึ่งจนอย่างคนที่อุดมสมบูรณ์อย่างพอเพียง สุขสำราญเบิกบานใจนี้จึงเป็นของจริงที่แปลกประหลาดเหลือเกิน ฟังพูดก็ขัดแย้งกันอยู่ในที ดูของจริงเท่าที่มี ก็ขัดตาพิกล สำหรับผู้ที่ปัญญายังไม่เกิดในใจ จะรู้สึกเช่นนี้จริงๆ แต่ถ้าจะรู้แจ้งจริงถึงใจได้ก็ต้องมาร่วมอยู่ ร่วมกิน ร่วมใช้ร่วมทำด้วยกัน ศึกษาอบรมฝึกฝนด้วยกัน ปฏิบัติจริงดูเท่านั้นเอง แล้วจะเกิดผลในตนเอง เป็นปัจจัตตังเฉพาะตัว ข้อ 385 การรู้ได้ด้วยตนเองที่ภาษาว่าปัจจัตตังเป็นไฉน ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิเป็นไฉนอย่างไร มันก็ต้องเป็นเองได้รู้เองในตนเท่านั้นแหละที่จะเป็นผู้รู้ได้จริงมั่นใจเองจริงด้วยการเกิดจริงมีจริงเป็นจริงของตนเองผู้ที่เป็นคนจนตามภูมิโลกุตระได้สำเร็จจริงแล้วเป็นคนจนที่สุขสำราญเบิกบานใจจะเป็นคนยังไงประเด็นสำคัญยิ่งในความเป็นคนจนที่สุขสำราญเบิกบานใจก็คือต้องเป็นคนที่มีปัญญาซึ่งมิใช่เฉโกจึงจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความจริงนี้เป็นได้ชนิดที่ไม่เปลี่ยนแปลงอวิปริณามธรรมังไม่มีอะไรจะมาหักล้างได้อสังหิรังและไม่กลับกำเริบอสังกุปปังแน่แท้ถาวรยั่งยืนทุวังตลอดกาลสัสตังนิรันดรไม่มีอะไรเปรียบอีกแล้วนัตถิอุปมาเพราะมันจบสมบูรณ์แล้วเป็นความจริงที่สุดแล้ว Axiom ต้องย้ำแล้วย้ำอีกว่าที่จะเป็นคนจนสุขสำราญเบิกบานใจได้นั้นต้องมีปัญญาที่ไม่ใช่ฉลาดโลกีจริงๆคนที่ยังไม่มีความฉลาดแบบปัญญานั้นคือคนที่มีแต่ความฉลาดแบบเฉโก บางคนรวยรวยมากรวยไม่รู้จักจบเพราะผู้นั้นไม่มีปัญญาสักทีเขามีแต่เฉโกหรือบางคนเรียนมากรู้มากเต็มหูเต็มหัวเต็มไปด้วยวิชาการแต่ก็เพราะผู้นี้ไม่มีปัญญาสักทีอยู่นั่นเองมีแต่เฉโกที่เป็นความรู้หรือความเฉลียวฉลาดแบบโลกีซึ่งจะมีแต่ความฉลาดยิ่งยิ่งขึ้นตามตำราของคนฉลาดเฉโกในโลกอันไม่ใช่ปัญญาหรือความฉลาดตามที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบที่เป็นความรู้พิเศษจริงๆเป็นอัญญะอโนเถแท้ๆเป็นอื่นอโนเถแตกต่างไปจากที่โลกโลกีมีกันอยู่ไง ข้อ386ปัญญาไม่ใช่เฉโกเพราะเป็นความรู้แบบอื่นภาวะอื่นนี้เป็นอัญญธาตุคือจิตธาตุที่แตกต่างไปจากจิตธาตุเดิมของปุถุชนเป็นธาตุรู้ตัวใหม่อุบัติใหม่ขึ้นในจิตของผู้เจริญทางพุทธธรรมเมื่อความเจริญของอัญญธาตุมากขึ้นเป็นพโหพจน์คืออัญญา จึงเป็นความรู้ธรรมแบบพุทธซึ่งมีในพุทธเท่านั้น ปัญญาจึงเป็นธรรมะของศาสนาพุทธเดี่ยวเดียวแท้ ปัญญาไม่ใช่ความรู้ใดอื่นที่นอกไปจากธรรมะของพุทธความรู้ที่เรียกว่าปัญญาจึงไม่ใช่ความรู้ที่เป็นโลกียะทั้งหลายสามัญปกติธรรมดาในโลกทั้งหลายธาตุรู้ของปุถุชนเป็นธาตุรู้ขั้นโลกียะ แต่ไหนแต่ไรเป็นความรู้วนเวียนอยู่กับสุขกับทุกข์โดยเฉพาะธาตุรู้ที่อยู่กับกิเลสไม่หมดสิ้นไปจากจิตใจคนคือธาตุรู้เฉโกถ้าไม่มีปัญญาเกิดขึ้นมาบ้างที่เป็นธาตุรู้แบบใหม่คนก็จะรู้แบบเฉโกไปตลอดกาลเป็นปุถุชนตลอดไปต้องทำความเข้าใจกับคำว่าปัญญากับเฉโกกันให้ดีแจ่มแจ้งชัดๆไม่เช่นนั้นก็ไม่มีวันฉลาดรู้ความจริงที่เป็นธาตุรู้แบบใหม่ที่เป็นอริยธาตุอันคือโลกุตระได้แน่ๆ ข้อ387ธาตุรู้แบบใหม่คือธาตุรู้แบบอื่นชื่อปัญญา ดังนั้นธาตุรู้แบบใหม่ไม่ใช่แบบโลกียะแล้วไม่ใช่ธาตุรู้แบบเดิมเป็นธาตุรู้ที่เรียกว่าปัญญามันจึงเป็นธาตุรู้อื่นอัญญะที่เป็นความรู้แตกต่างปุถุชนไปแล้วปัญญาจึงไม่ใช่ธาตุรู้หรือความรู้ความเฉลียวฉลาดที่เหมือนธาตุรู้ของโลกียะเป็นเด็ดขาดแน่นอนรู้อย่างไรล่ะจึงจะเรียกว่าธาตุรู้ที่เป็นปัญญาก็รู้แบบที่โลกียะรู้กันทั้งหลายนั่นแหละแต่ผู้ที่มีปัญญาจะรู้เหนือกว่านั้นอุตระกล่าวคือรู้แล้วก็ไม่ตกเป็นทาสสิ่งเหล่านั้นจิตใจไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์ไปกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเรียกว่าผู้พ้นทุกข์พ้นสุขคือนิพพานซึ่งจะรู้กลับกันกับความรู้ของปุถุชนที่สามารถรู้เฉลียวฉลาดที่ฉลาดกันได้เก่งยอดเยี่ยมมากมายหลากหลายสุดๆภาษาบาลีเรียกความฉลาดแบบนี้ว่าเฉโกซึ่งไม่พ้นสุขจึงไม่พ้นทุกข์เพราะยังเป็นธาตุสุขอยู่จึงยังมีทุกข์เพราะไม่มีธาตุรู้แบบอื่นที่เป็นความรู้ใหม่อันแตกต่างไปจากความรู้ที่ชาวโลกียะมีกันคำว่าอื่นนี้ภาษาบาลีก็ว่าอัญญะ ความเป็นอัญญะ จึงคือความเป็นอื่นอันนอกไปจากเดิมที่เป็นโลกียะนั้นแท้ๆความรู้อื่นที่เกิดใหม่นี้จึงเป็นอัญญาและแล้วก็เป็นปัญญาปัญญาจึงไม่ใช่ความรู้ของคนโลกโลกทั่วไป ปัญญานี้แท้ๆจึงเป็นความรู้ในการกำจัดทุกข์สุขไปได้จริงจากจิตใจมนุษย์นัยสำคัญนี้ทำความเข้าใจดีๆ ข้อ 388 ปัญญาจึงไม่ใช่ความรู้ความฉลาดแค่โลกียะ อย่าหลงว่าปัญญาคือความรู้ความเฉลียวฉลาดทั้งหลายประดามี ที่เป็นโลกียะทั้งปวง อันเกี่ยวกับโลกธรรมเป็นอันขาด ปัญญารู้อย่างโลกียะรู้ แต่มีรู้เพิ่มไปกว่า และปัญญานี้เป็นความรู้แบบโลกุตระโดยเฉพาะ ปัญญาจึงไม่ใช่ความรู้ความเฉลียวฉลาดทั่วไป ปัญญาคือความรู้ที่พาดับทุกข์ ดับสุขเท่านั้น และเท่านั้นอย่าหลงผิดว่า ปัญญาคือความรู้ที่ไปใช้ตามที่โลกียะ ในโลกธรรมทั้งหลายจมกันอยู่เป็นอันขาด เมื่อใครไม่มีปัญญาก็ยังมีทุกข์มีสุขอยู่ วนเวียนทุกข์ทุกข์สุขสุขอยู่กับความฉลาดที่เป็นเฉโก นี้อยู่ตลอดกาลนาน พ้นทุกข์พ้นสุขไปไม่ได้ ผู้มีความฉลาดแบบโลกีเรียกว่ามีเฉโก ฉลาดที่เป็นเฉโก แม้จะมีความฉลาดเฉลียวชนิดนี้มากมายสูงส่งปานใด ก็ไม่พ้นทุกข์พ้นสุขอย่างเก่งก็จะไปหลงกันอยู่แต่กับสุข สุขันลิกะ มิใช่ปรมังสุขขัง แค่นั้น ซึ่งเป็นภาวะเท็จที่เรียกว่าสุข แต่เป็นความเท็จเป็นอาการสุข ที่เรียกว่าสุขันลิกะ สุขบวกอลิกะ อลิกะแปลว่า ความปด มดเท็จ ไม่จริง เหลวไหล ข้อ 389 สุขเป็นของเท็จ อลิกะ แต่ทุกข์เป็นอริยสัจ สุขไม่ใช่ความจริง สุขนั้นไม่มีหรอกในโลก มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป สำหรับคนผู้ยังอวิชชาที่มีชีวิตอยู่กับขันธ์ห้า สุขเป็นได้แค่สุขขันลิกะ สุขอริยสัจจึงไม่มีในโลก นอกจากจะขอยืมภาษาคำว่าสุขมาเรียก เพื่อใช้อธิบายบ้างเท่านั้น ทุกข์จึงเป็นอริยสัจ คือเป็นความจริงสัจจะที่ผู้เป็นอริยะจะสามารถรู้จัก รู้แจ้ง รู้จริงว่าเป็นทุกข์ แต่สุขเป็นการปด มดเท็จ ไม่จริง เหลวไหล ใครแม้จะมีความรู้สึกสุขอยู่มากหรือน้อยเท่าใดเท่าใดก็